เราพาชมบรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน แถวบ้านน้องรัชญานะคะ นี่ ชมบรรยากาศข้างล่างนะคะ อันนนหนทางข้างล่างนี่นะคะ อืม ชมบรรยากาศข้างล่าง แถวบ้านน้องรัชรัชญา ใครว่างก็แวะมาได้นะคะ มารับชมบรรยากาศของเมืองหลวง เราพาชมเราพาชมเราพาชม ตูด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  นี่ เราพาชมบรรยากาศ วับจะวับจะวับ เราพาชมบรรยากาศนะคะชมบรรยากาศ กับค่ำคืนค่ำคืน เราพาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนค่ำคืน ตอนนี้ถนนยามค่ำคืน คุณดิว สวัสดีนะคะ Hello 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 สวัสดีนะคะพี่พี่เพื่อนๆ อันนี้ก็คือถ่ายทอดจาก กรุงเทพมหานครนะคะกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ แบมง่ายสวยจังขอบคุณค่ะ แล้วพาชม บรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน ของกรุงเทพมหานครนะคะ อุ้ยฝนจะตกแล้ว บรรยากาศบรรยากาศ กรุงเทพน้ำท่วมไหมคะ ไม่ท่วมเลยค่ะคุณแบม ไม่ท่วมเลย ตรงที่รัฐอยู่ไม่ท่วมนะ เราพาชมบรรยากาศเมืองหลวงยามค่ำคืนค่ำคืน เมืองหลวง กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราม เราพาชมเราพาชม พาชม กรุงเทพเขาสวยงามเสมอนะคะพี่พี่เพื่อนๆทำไมดำน้อยจังคะบ้านหนูมืดมากเลยมองไม่เห็นแม้แต่ แม้แต่หิน <laughs> อ๋อ อันนี้มันเป็นกรุงเทพไง กรุงเทพเขาก็จะสว่างไสวทั้งคืนอย่างเงี้ยน้องแบม กรุงเทพเขาจะสว่างไสวทั้งคืนเลย นะคะ เจ๊ตุ๊ก คุณ ออปเปอร์สวัสดีนะคะคุณออปเปอร์ตุ๊กตุ๊ก มาส่งรักที่สี่ค่ะเจเจ เจเจสบายดีไหมคะ สบายดีเจ๊ตุ๊กขอบคุณนะคะเจ๊ตุ๊กอุตส่าห์มาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ รัก